สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หอพัก วังเวง ของจะหายไปหมดเลยอ่ะ โอเค อ่านคอมเมนต์กันก่อนเลยค่ะ คอมเมนต์แรก มัดชิปประกัน สนุกนัวชอบค่ะ love มากหยุดดูไม่ได้เลยค่ะ จะเป็นคลิปใหม่คลิปเก่าดูซ้ำดูวนไปมาซ้ำมาไม่เคยเบื่อเลยค่ะอู้หู ขอบคุณมากเลยนะคะ ฝากติดตามทั้งคลิปเก่าและคลิปใหม่ด้วยนะคะ คอมเมนต์ที่2นะคะอนิวุฒิจันทร์ศรีดา ชอบช่องพี่มากเลยค่ะ ขนาดกินข้าวยังดู ขนาดอาบน้ำยังดู ขนาดทิ้งขยะยังดู ขนาดเล่นเกมยังดู ขนาดเล่นสลามยังดู ขนาดเรียบร้อยยังดู ขนาดนอนตากแอร์ยังดู ขนาดขัดโถส้วมยังดู ขนาดหวีผมยังดู ขนาดใส่เสื้อผ้ายังดู ดูตั้งแต่อนุบาล2แล้วค่ะ จนตอนนี้ป.6 KFC นะคะ ขอบคุณนะคะ ไม่ว่าทำอะไรก็ดูนะคะ พาวพานาพล FC เรารายงานตัวแล้วค่ะ ติดตามช่องนี้ตั้งแต่หนูป.1 เลยค่ะ ชอบช่องนี้มากๆ เบื่อเบื่อดูช่องนี้หายเบื่อเลยค่ะ สบายดีค่ะ คอมเมนต์ที่4นะคะ คาวาอิแอปเปิลวันนี้เคาน์เตอร์โล่งเชียวค่ะ อันนี้ยังไม่มีเคาน์เตอร์เลยค่ะ คอมเมนต์สุดท้าย เฟลินนะคะ ใครรู้ตอบแทนได้นะคะ วาดรูปแล้วส่ง fan art ได้ช่องทางไหนหรอคะ ค่ะสำหรับใครที่อยากวาดรูป fan art นะคะ สามารถส่งมาที่กลุ่ม Facebook นะคะ deklaaon Channel นะคะ กลุ่มนี้กลุ่มเดียวกลุ่มหลักนะคะ ส่งมาได้เลย เดี๋ยวก็รอแอดมินอนุมัตินะคะ ภายในกลุ่มนะคะ ก็จะมีเพื่อนๆวาดรูปส่งมาเพียบเลย ไม่ได้ละ เราต้องรีบเล่นเกม หาเงินเข้าหอพักแล้วเนี่ย สวัสดี everyone everyone
เฮ้ยไม่ชอบเลยแฮะ
เฮ้ย
โอ้เสียงปลาที่ไหนเรียกอะ
เสียงดังอะไรเนี่ย
เสียงเสียงพี่น่าจะเป็นคนแก่นะครับ
สวัสดีค่ะ ออกมาหน่อยนะคะ
ง่วงนอนอยากนอนต่อไม่อยากลุกแล้ว
เฮ้ย
อากาศมันเย็นนะช่วงเนี้ย
จะเล่นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ตั้ง30
ใช่
องศา
ไปเดี๋ยวนี้
โอ้ยโอ้ยโดนตีโดนตี
โอ้ยเขาตีเหรอ
โอ้โหโดนตีอย่างเจ็บไปลองดูดิ
อะไรคะ
ไม่เอาจะโดนอยากโดนตีทำไมเรา
ล้างจาน
ลองดิ
อย่า
อยู่
ลองดิ
นะ
อ่ะ
ลองดิลองดิลอง ตีเลย
มา
อย่า
ตีเลย
ไม่กี้ยืนแย้วยืนแย้วยืนแย้ว ยืนแย้ว
โดนตีแล้วหัวใจเต้นด้วย
เฮ้ยเราเต้นเปล่า
เชิญยืนเรียงหน้ากระดานค่ะ
หน้ากระดานนะ
โอ้โห
เสียงเป็นไร
เสียงสูงมาก
โอ้
เสียงไม่สูงธรรมดาเสียงเหิน
<laughs>
<laughs>
ทำไมไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ
เอ้า ว่าแต่อีกคนอยู่ไหนเนี่ย
เออแม็กไปไหนอ่ะ
เห็นว่าไปต่างจังหวัดอีกแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
เที่ยวบ่อยนะ
น่าจะใช่นะ
ทำไม
แล้วอย่าไปค้นขโมยของบ้านแม็กล่ะ
เอ้ยแล้ว เฮ้
วิ
เขาไม่อยู่ดีละ
เปิดช่องหรือเปล่าเดี๋ยวเปิดช่องหรือเปล่า
ช่องอะไรเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวนะจะกันกลับมาคืนแล้วเหรอ
เอาเงินไปซื้อมาน่ะ
ซื้อไวเนาะ
อย่าบอกนะขายเคาน์เตอร์ซื้อเจ๊กันอะ
ใครจะบ้าทำอย่างนั้นน่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่หอพักอลเว
วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ ย
ทางนู้น
นุช
ทางนั้น
ทางนั้น
ทางนี้
ทางนี้
เฮ้ย
ทางนี้
ทางนี้
ไปได้
นี่
ทางนี้
อย่างนี้ นี้
นี่ทุกคนเป็นไงบ้างคะช่วงนี้
ง่วงนอนครับ
นั่นค่ะนั่นแหละค่ะ
อากาศดีอากาศเย็น พร้อมเป็นไข้เลยครับตอนนี้เป็นไข้อยู่
ใครที่ชน
<laughs> ก่อนเริ่มผมถามหน่อยครับทำไมมันโล่งขนาดเนี้ยครับ
เพราะว่าเราจะมาเล่นเกมนี้ยังไงล่ะ
เอาความจริงครับ
ไม่มีตังค์
ยิงเปิดยิงหมดเนาะ
เกมในวันนี้ก็คือเกมปิดตาตีเพื่อน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเพื่
โอ้โห
โอ้โห
อน
ตีเพื่อนอีกแล้วทำไมต้องตบตีกันตลอดเลยครับเนี่ย
นั่นน่ะสิตบตีกันทุก EP เลยพักนี้
สำหรับเกมในวันนี้ฉันจะให้สลับทุกคนปิดตา
อ๋อ
แล้วตีแตงโม ก็คือตีเพื่อนนั่นเอง
อืม โอ้โหเห็นเพื่อนไปแตงโมแล้วล่าสุด
อืมนั่นเลย
สำหรับของรางวัลนั้นก็คือ
คือ
ครั้งที่แล้วได้ไปเยอะจัดเลยเต็มห้อง
ครั้งนี้
ครั้ง
แล้วอะ
เขา
นี้
ก็คงจะเอาคืนหรือเปล่า
ไม่รู้
ผู้ที่ชนะจะได้รับ
อุ้ย
ล็อกเกอร์สีสันสดใสสามารถเลือกสีได้หลายสี
เฮ้ย
โอ้ย
ใส่ของได้
อ่ะ
น่ารักอ่ะ
ทุกอย่าง
ใช้ไม่ได้ อ่ะ
อ้าว
เออเดี๋ยวใช้ไม่ได้อ้าว
เดี๋ยวชิ้นเดียวเหรอครับ
อ้าว
นั่นน่ะสิ
ค่ะ สำหรับคนที่แพ้
โอ้โห
จะได้รับไม้กวาด
โอ้โหนั่นไงว่าแล้ว
กวาด ของที่ดีๆออกจากห้อง
เดี๋ยวนะงั้นแปลว่าจะมีผู้ชนะคนเดียวเหรอครับ
โอ้ my gosh
<laughs> ถูกค่ะ
โอ้โห
งกอ่ะ
ตายละ
เฮ้ยอะไรอ่ะให้ฮะอ๋อ
<laughs>
เต็มตัวลำบากเลยนายของนายน้อยอ่ะเต็มตัวโดนโละเลย
นี่เมื่อกี้ไม่กวาดนี่คือต้องกวาดของออกห้องด้วยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าสมมตินาย ถ้าสมมติเจเคโดนลบอ่ะไปเอาแมวเอากล่องไปเอาแมวมาก่อน เดี๋ยวแมวหาย
เออว่ะต้อง
เออ
ปล้นขโมยแมวมาก่อนอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวนะแล้วไม่สามคนนี่คือต้องได้ไม้กวาดหมดเลยเหรอ
ใช่
ใช่ มันก็ไม่ต่างกันนะดิ
เออว่า
เดี๋ยวนะเพื่อให้ของขวัญไปโอ้โหไอ้นั่นไปต่างจังหวัดผมไปต่างจังหวัดก่อนนะครับ
โอ้
ไปด้วย
ใช่ผมไป
ไปไม่
ครับ
ด้วย
ได้
โอ้
โอ้โหปิดทางออกด้วยดูดิ
โหแล้วปิดด้วย
โอ้ย
โอ้เหมือนไอ้เจ้าแม็กมันรู้อะว่าวันนี้จะโดนอะเพ่นไปก่อนแล้ว
โอ้ย
มันก็ต้องได้ที่หนึ่งแล้วล่ะจังหวะนี้
ต้องแย่งแล้วล่ะ
มาครับผมพร้อมตีเพื่อนแล้วครับ
ตาม
สำหรับตาแรก เต้ JK
โอ้โห
เชิญค่ะ
อืม
ปิดตา
โอ้ย
โอ้ยได้ตีเพื่อนก่อนใครเลยทีนี้
เต้เป็นเหรอ โอ้ย
โอ้โ
โอ้ยมืดมากมองไม่
แล้วก็
ห
เห็นมืดมืด
ใช่เหรอ
ตีเพื่อน
แล้วเพื่อนก็คือ
ถอดก่อน
โอ้โห
เปิดตาเงี้ยเหรอ
โหปิดไม่มิดด้วยตาดูดิ
มาละมาแล้วผมมาละมา
อ๋อ
ติดไม่มิดด้วย
ดิ
และเพื่อนๆ
อืมอืม
เฮ้ยใจเย็นและเพื่อนๆ3คน
อืมอืม
เฮ้ย
สุดท้ายจะต้องคอยหนีเต้ JK นะคะ
อืมอืม
ขยับ
คนที่
เฮ้ยอย่างนี้ก็ชิ
ได้ไหมครับ
มีชีวิตรอดก็จะได้รับคะแนนไปค่ะ
วอะดิ
อืม
อ๋อ
แล้วผมอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ไหนเนี่ย
เออ
ยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มอยู่เฉยๆก่อน
ยิง ไม่
<laughs>
ไม่มีกรอบสนามแล้วครับอย่างนี้ก็เดินไปทั่วได้อะเด็
ไม่มีค่ะ
เฮ้ย
สงสารทุกคน
เฮ้ยใครตีแล้วรู้เรื่องเลย
โอเค
3 2 1
เฮ้ย
เฮ้ยต้องปิดตาแล้วเหรอฮะ
มีตาดิมีตาดิ
ปิดตาดิ
<laughs> อยู่ห่างๆไว้กันแล้ว
อย่าหวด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 อืมอืม
ตรงไปตรงไปเดี๋ยวกลับหันหลังกลับมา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 
อืมอืมอืม หันหลังแล้วหันหลังอยู่
ตรงยาวๆตรงยาวตรงยาวตรงยาว
ตรงอยู่ตรงอยู่
ซ้ายซ้ายซ้าย
ยังยากอ่ะ
ซ้ายตรงไม่ใช่ล้วนก็เอ้ยอย่าหมุนเดินตั้งฝั่งฉันสิเขาตก
<laughs>
หันหลัง หันหลังตรง ตรง ตรงตรงเลี้ยวซ้ายนิดนึง เออเลี้ยวซ้ายนิดนึง ขวา กระโดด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 นั่นแหละแถวนั้นเลยโอ้ย
ไอ้ตีอะไรเนี่ยผมมองไม่เห็น
ตรงไปตรงไปเอ้ยอย่าตีผมฉันสิ
โอ้โหไม่เหลือ
โอ้
เฮ้ยเราชิวเลยนะเนี่ย
ย
เออ
ตรงไปตรงไปตรงไปตรงยาวตรงยาวไม่ต้องหมุนตรงยาวเลี้ยวขวา
หมดไปนาทีนึงแล้วอะยังไม่ได้ขยับตัวเลย
อันนั้นมันชิดกำแพงแล้วอันนั้นมันชิดกำแพงแล้ว
แล้วไงต่อแล้วไงต่อเร็วเร็วบอกผม
ขวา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 
ขวาอ่ะขวา
ตรงตรงตรงซ้าย
ตรงตรงซ้าย
ซ้ายตรงเลยนั่นแหละวิ่งวิ่งวิ่ง
ทำไมมีแต่ผมเข้าตัวผมเนี่ยผมเต็มตัวแล้ว
วิ่ง
วิ่งแล้ว
อุ๊ย
นั่นแหละตรงนั้นเลย
โดนด้วยพี่ไว้
เอ้ยโดนเหรอ
โดนเหรอ
ไม่โดน
โดนดิหัวใจสั่นเลย
เฮ้ยโดนโดนโดน
เฮ้ย
พี่ไว้
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วเขาจะมาหาเรายังไงอะ
ไม่รู้อ่ะ
ตรงยาวตรงยาว
ตรงฟาด
ไม่ใช่ไม่ใช่ เลี้ยวซ้าย
ซ้าย
ชมภาพเหรอชมภาพเหรอ
ตรงตรง
ตรง
อุ้ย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 
ตรง
ซ้ายนั่นนี่นั่นแหละขวา
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขวาขวา
เฮ้ย
ขวาขวาขวานั่นแหละเอ้ยไปไปทางซ้าย
เฮ้ย เฮ้ย
อันละซ้ายนี่นี่นี่
จะโดนไหมเนี่ยวันเนี้ย
นี่นี่
จะโดนไหม
นี่
ดันให้ก็
ตรงไหน
ตบหลังหันตบหลังหัน
แล้ว
หมุนละหมุนละ
ตบหลังหัน
49 วิ
นั่นแหละตรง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 
อ่ะฮะ ตรงตรง
ซ้ายซ้ายซ้ายขวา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 
ขวา
ขวา
คนพูดอะ
ขวา
ตรง
พูดผิดคนชี้ก็ชี้ไม่ถูก
ไม่โดนสักที
คนพูดอะพูดผิดทาง
โอ้ย กลับมาที่เดิมอีก
ปวดหัว
ทางไหนอ่ะ ทางนี้
ขวาขวาขวา
ขวา
ตรงตรง
ตรง
ขวาอีกขวาอีก
ขวา
ขวานั่นแหละตรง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 เลยตีตีตี ก้มหน้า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 ตามเลย
ไปแล้ว
ไหนไม่เห็นอ่ะ
จะหมดเวลาแล้ว
ไม่ไหว หมดเวลา
เออ
หนึ่ง หมดเวลา
ยืนประจำที่ค่ะ
ฉันควรสงสารใครดีอะ
ผมว่าคน
อยากรู้ว่ามันมืดแค่ไหนครับไหนลองได้ปะ
เจ็บคอฮะ
ไปลองเองนะ
โอ้ อันนี้ไม่เรียกมืด โอ้
ห้องนี้ดีกว่า
ใช่ห้องนี้เล็กค่ะ
อุ๊ย โอ้โห โอ้โหเล็กลงเยอะเลยอ่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ตายแล้วแล้ว
ไม่รู้ใครต่อไปเอาไปเลยเอาไปเลยเนี่ยเอาไปเลย
คนต่อไปคือชิวเลยนะ
โอ้โอ้
และเกมต่อไป คุณกระดิ่งแมวค่ะ
อื
โอ้โห
ม
ตายแล้ว ครับ
ฉันให้เวลา3 นาทีพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
อุ๊ย
เริ่มค่ะ
โอ้มืดตึ๊บ
อุ๊ย
อืม
ตรงไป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 ขวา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 
ขวา ขวา
ทำไมไร
เอ้า มันมืดอ่ะมองไม่เห็นเลย
ตรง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  นั่นแหละตรงนั้นแหละโอ้ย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 เออดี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 เออนั่นแหละถูกแล้ว
อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน โดน
โอ้ยโดน
เอ้ย <laughs>
โอ้โห
นั่นแหละดีมาก
เฮ้ย โดนโดนทำมั่วทำมั่ว
ทางนู้นขวาขวานั่นแหละตรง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 
อืม
ขวา
อืมอืม
ขวา ตรงซ้ายนั่นแหละซ้าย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 เดินซ้ายชิด
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
เดินซ้ายชิด
ฉันเคยอยู่ในนี้มาก่อนนิ่งไว้ นิ่งไว
เข้าไป้ ดิเอ้ยตีฉันทำไม
ว่า
เอ้าเมื่อกี้มันโดนแล้วมันอ้ยู่ไหนเนี่ย
นิ่งไว
เอ้ยกลับทางเดิมกลับทางเดิ
ฉันเคยอยู่ในนี้มาก่อน นิ่งไว
ม
ทางเดิมอยู่ไหน
้
อย่าตดอย่าตด
ผมมองไม่เห็น
อย่าตด
ไหนเสียง
ฉันเคยอยู่ในนี้มาก่อนแค่นิ่งไว้
อุ้ย
รีบเลย
ไม่โดนไม่มีทางโดนนิ่งไว้
ตรงมาตรงมาตรงมานั่นแหละตรงมาตรงมานั่นแหละ นั่นแหละ
เอ้า โดนเฉยเลย
ตายเหรอตายหนึ่งเหรอ
ไป
มันมองไม่เห็น
เฮ้ย
นิ่งไว
เออนั่นแห้ละตรงนั้นแหละซ้ายมือซ้ายมือซ้ายตรงตรง
ซ้าย
นั่นแหละตรงตรง
ตรง
รวดเร็ว
ซ้ายมือ
ตรง
เอาไม้ตีเดียวพบตีทำไม
แม่ JK ทำไมเอาของ
เอ้า
เนี่ยไม้อ่ะเออซ้าย
ลืม ดู
ซ้าย
รวดเร็ว
ซ้า
ซ้าย
ซ้ายจะเดินดิเดินซ้าย
ซ้ายเดิน
เดิน
เดินแล้ว
ติดล็อกเกอร์ ติดล็อกเกอร์
อยากเห็นอ่ะ
แล้วจะถึงแล้ว
หมดเวลาแล้ว
โอ้ อยู่ตรงเนี้ย
อยู่ตรงนี้โอ้โห
เจ้าของอพาร์ตเมนต์ค่ะมันมีคนขุดรูลงไป เนี่ยค่ะเป็นรูเลยค่ะเนี่ย มันพาฉันลงมาจากข้างบนค่ะ
ต่อไปขอเชิญคุณไว้ค่ะ
โอเคครับมา
พร้อมนะคะ
ปิดตาแล้วครับ
ติดติดติดโอ้ติดติด
แล้ว
พร้อมครับปิดแล้วครับ
3 2 1เริ่ม นั่นแหละตรงไปตีเลย
โอ้โห
ขวาขวา
ตีอะไรไม่รู้
มันวิ่งหนีแล้วมันวิ่งหนีแล้วมันวิ่งหนีวิ่งแล้วก็ตีเลย
อย่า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 
นั่นแหละดีมากดีมากดีมากตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยซ้ายซ้ายซ้าย
โดนนั่นน่ะ
ไม่ใช่ตรงนั้น ถอยหลังถอยหลัง
เจ็บแล้วนะเจ็บ
นั่นแหละนั่นแหละขวาขวาขวา
อุ้ยเจ็บเจ็บ
โอ้ยเจ็บแล้วนะ
จังเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่า
เฮ้ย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 ตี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 ตรงตรงตรง
ไม่เห็นโดนอะไรเลย
เหนื่อยอ่ะ
ฟังนะ
อย่าอย่า
ก้มหน้าหน่อยก้มหน้าหน่อยไฟไปหมดแล้ว
ไอ้ฟังหมด
ซ้
ายซ้ายซ้าย
อย่า
อุ้ยเฉียดเฉียดไปนิดเดียว
เฉียดได้มั้งกลับไปที่เดิม ถอยหลังถอยหลังนั่นนั่น
โอ้ยโดนแล้วเย้ เฮ้ยไหนอยู่ไหน
อยู่อยู่
อย่าเงยหน้าอย่าเงยหน้า คอจะหัก
อย่า
คนเราตัดไฟด้านบน
รู้ไหมพี่หลบตรงนี้ก็รอดแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละขวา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 
เดินเขาดีกว่า
อย่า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 
พอแล้วพอแล้วถอยเถอะ
โอ้ย
หมดเวลา
อยู่ไหนเนี่ยเอ้า
พี่ไว้ตีหลังคา
โอ้ย
เปิดให้หน่อยอยากเข้าไป
โอ้
แล้วถ้าฉันเป็นบ้างฉันจะได้ตีใครบ้างไหม เอาไม้เรียงกันเหรอคะจะได้หยิบ
เนี่ยไฟเนี่ยหลอดไฟดวงเนี่ย
เอาเลยไหมคะ
พร้อมนะคะเริ่มค่ะ
เดี๋ยวใส่แว่นก่อนนะคะ
โอ้โห
โอ้ช้ามากเวลานับไปแล้ว6 วิ
เอาไม้ใส่
8 วิ 9 วิ 10 วิเพิ่งปิดตา
ดูดิเขาแอบดูอ่ะดูดิ
เฮ้ยโอ้โหแล้วพุ่งมาเลยโคตรเนียนอ่ะโคตรเนียนอ่ะ
พุ่งหาเลยนะ
เขาเล็งไปแล้วอ่ะเขาเล็งแล้วเขาเล็งไปแล้วแล้วก็เดินเข้ามาเลยอ่ะ
รอบนี้มีทางเจอฉันหลอกบอกเลย
อุ้ยอะไรแตกไป
โอ้ยโอ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้
ยแตกหมดเลย
อู้โอ้
อุ้ย
กำลังหัน
<laughs>
กำลังหัน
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 เจ้าของหอไปเอง
มาบอกทางเลย
คำสุดท้ายที่เจ้าของหอพักบอกเออ แล้วหายไปเลย
หาเจอ
เอาเราไม่บอกทางด้วยนะหายไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ค่ะยังไงคะ
ซ้ายค่ะ
ซ้าย
ตรงนั้นแหละ
ขวา
ขวาเอาจะหมุนทำไม
ขวาซ้ายซ้ายขวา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 หลังหลังกับหลังตีตีตีซ้าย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 ตี
เออนั่นแหละตรงไปตรงไปตรงไป
ตูดที่ตีแล้วเนี่ยตูดที่ตีเลยเนี่ย
ขวาขวาขวาตี
ตรงไปตรงไปตรงไป
ขวาตี
โอ้ย
อะไรอ่ะ
โดนเจ้าของหอพักอีกแล้ว
ตรง
หนูเหลือสองอันแล้วค่ะ
ขวาขวา
โอ้ยเต้
นั่นแหละตรงนั้นแหละซ้าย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 ดิหักซ้ายเออเออ
ตรงตรงขวาขวา
โอ้ยพังหมดแล้ว
โอ้ย
หายหมดเลย
ขวาซ้ายขวาตรงตรงขวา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 
นั่นแหละกระโดดขึ้นไปนั่นแหละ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 
เออเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้าไปไหนอะคะ
เรียบร้อย
กำลังหันก็
ยัง
กำลัง
กำลัง
ไม่โดนได้ยังไง
ตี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 ซ้ายซ้าย
เงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อย เออพอแล้วเงยหน้าพอแล้วเฮ้ยก้มทำไมอีกเอ้า
ไม่ได้ก้ม
เงยเงย
กำลังหัน
ซ้าย
กำลังหัน
ซ้าย
ตี
ซ้าย
หมุน
ซ้าย
กลับหลังหันหมุน360 องศากลับไปที่เดิม
<laughs>
เงยหน้าเงยหน้า
แล้วเดี๋ยวฉันจะเล่นให้ดู
เงยหน้ากลับหลังกลับหลัง
ซ้าย
กลับหลังกลับหลัง
ซ้าย
กลับยัง
กำลังกลับไปที่เดิมทำไมเรา
กลับหลังกลับหลัง
ขวาขวาขวา
ขวา
ขวา
หมุนกลับที่เดิม
เหมือนมาเล่นตลกอ่ะ
เอ้ยแกล้งกัน
ตรงซ้ายซ้าย
ตรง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 
ขวาขวา
ตรง
ตรงยาวตรงยาวเงยหน้านิดนึงโอ้
ตรง
จะเลี้ยวทำไมวะ
หมดเวลา
หมดเวลา
บอกให้กลับหลังหันมันหมุน360องศาทุกรอบเลยอะ
ก็หมุนมานิดเดียว
นี่สมมติ
จะเล่นให้ดู
มาปิดตาพอมาดูดินี่ดูเต้โฟกัสหลังหัน กลับหลังหันที่เดิม
มันหมุนเมาส์นิดเดียวมันก็ถึงแล้วแต่เมื่อกี้หมุนเมาส์
กลับหลังหัน
แล้วโคตรเป๊ะเลยนะหมุนกลับที่เดิมตลอดเลยอะ เฮ้ยเจ้าของหอพักจะเล่นให้ดูว่ะทุกคน
เฮ้ย
โอ้ย
เอาว่าเราดูเนี่ยเขาเล็งแล้วนะ
หลบนะหลบนะ
เล็งแล้วเล็งแล้วเล็งไงเล็งไง
เล็งอยู่เล็งอยู่
เวลายังไม่นับเลยอ่ะ
3 2 1
เวลาไม่ต้องนับ
ตรงแล้วตรงแล้วตรงแล้ว
แล้วใครจะบอกทางเขาหนูบอกให้เองค่ะหันหลัง
บอกดิ
หันหลังครับหันหลัง เยอะไปครับซ้ายหน่อย
หันหลังหันหลัง
ซ้ายหน่อยตรงตรงยาวยาวเลยยาวขวาหน่อยขวาหน่อยขวาขวาอีกขวาอีก
หันหลัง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 
เลยเลยเลย
เออหันหลังมา
นี่
โดนโดนโดน
ตรงครับตรงตรงตรงแล้วซ้าย
เปลี่ยนไม้หน่อยเปลี่ยนไม้หน่อย
ตรง
ตรงเลยตรงตรง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรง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 มาตรงมาเออซ้ายซ้าย
ไปเลยไปเลยสวยสวยซ้ายหน่อย
สวย
ตรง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 
ตรงอีก
ตรงไปตรงยาวยาว
ตีตี
ยาวยาวยาวตรงยาวตรงยาว
เฉียดเฉียดหัวเฉียดหัว
เกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้ว
โอ้โห
ก้มหน่อยก้มหน่อย
เงยหน้านิดนึงเงยหน้านิดนึงกำลังหันกำลังหัน
โฟร์ขยับไป
ตีเลย
เข้าไปตู้เข้าไปตู้
อุ้ยเฉียดโฟร์ไปนิดเดียวเองอะเฉียดโฟร์ไปนิดเดียวเอง
เกือบโดนเกือบโดน
โอ้โห
my god
นิดเดียวนี่จะโดนแล้วนะ
ถอยหลัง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 
ถอยหลังมาถอยหลังมา
เร็ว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 
ซ้าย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 
นั่นแหละนั่นแหละอย่าเงยดิอย่าเงยหน้าอย่าเงยหน้า
ตีรัวตีรัวตีเลยตีเลย
ตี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 
อย่าเงยอย่าเงย
กระโดดหน่อย
ก้มหน่อยก้มหน่อย
โอ้โหเฉียดไปนิดเดียวไม่โดนเลย
เกือบโดนพี่ไว้อะ
โอ้ย
โอ้โห
ไม่ต้องเอาแล้วมั้ง
ยากจริงๆด้วย
นั่นดิ
ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง
โอ้ยมันยากจริงด้วย
เดี๋ยวนะ ทุกคนไปไหนหมดเนี่ย เดี๋ยวนะ ให้ฉันเล่นคนเดียวเหรอ อยู่ไหนกันเนี่ย
เพิ่งรู้ตัวเหรอ
โอ้
ตลกอ่ะ
อยู่ไหนกันนะ
อยู่ห้องกันหมดแล้วจะนอนแล้วพร้อมนอน
โอ้โหไม่เอาของรางวัลเลย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วของรางวัล
ไม่อยากได้เลยวันเนี้ย นอนดีกว่า
ตาไหล
ตั้งชื่อตอนว่าเมื่อเจ้าของหอพักโดนเอาคืน
ไอเราก็เล่นจริงไอเรารู้ว่าโดนจริงอ่ะ
ทำไมไม่รอเวลาหมดอ่ะ
ไม่รอแล้ว
ดีนะชะงักก่อนรู้ตัวก่อนไม่งั้นยาว
ก็สำหรับเกมนี้นะคะคุณไว้ เอ้ยคุณเต้ใช่ไหมคะเอ้ยคุณมัง ตีไปทั้งหมด2คนได้2คะแนนค่ะ
เฮ้ย
เพิ่งรู้เนี่ยตีไปได้2คนตอนแรกคิดว่าตีไปคนเดียว
คุณไว้ ตีไปได้1คน
โอ้ย
และบวกกับที่คุณเอาชีวิตรอดบวกไป2คะแนนเท่ากับคุณไว้เป็นผู้ชนะค่ะ
เฮ้ย
ยินดีด้วยค่ะ รับรางวัลไปเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ส่วนคนอื่น
เรียบร้อย นอน
ล็อกประตู
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาล็อกแล้วล็อกประตูแล้วอย่า จะเอาอะไร
ของดีของดี
คิดดูดี
ของดี
คิดไม่ต้องของดีก็ได้ของแบบของขี้กะขยะอะไรเงี้ยเอาไปก็ได้นะเอาไปทิ้งก็ได้นะ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะเนี่ยเตียงเด็ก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 ได้เตียงเด็กได้ อย่า เรียบร้อย เอาลูกโป่งด้วย
ลูกโป่งไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
อุตส่าห์เก็บมา
โอ้ไม่
JK เฮ้ย
โหเก็บแมว
เก็บของ
เป็นไงครับ
โล่งเลย
แล้วแมวส้มไปไหนอ่ะ
แมวส้มอยู่ตรงนู้นตรงนู้น
นี่เขาเขียนอยู่แมวหายเห็นไหมเนี่ยแมวหาย
อ้าวแมวหาย
มีกระถางต้นไม้ PNG ด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้ว
กระถางต้นไม้
แปลกอ่ะ
ทางออกลูกศรลงมาเป็นทางออก
มันแปลก
กระถางต้นไม้มาอยู่อะไรตรงนี้อ่ะ
กระถางต้นไม้
คือทางออกทางออก
หนูว่าเตียงน่าสนใจค่ะ
ไม่ได้ ไม่เอา
โซฟาแล้วกัน
เฮ้ย
โอ้
โซฟาน่ารัก
น่าจะเอาชักโครกไปนะ
อีกไม่ทันนะโซฟา
โซฟาแดงในตำนาน
ฉันรู้นะแมวส้มอยู่ในตัวนาย
นาน
ต้องลองไหมต้องลองไหมต้องลองแบบลองตุยดูไหม
ไม่มี
โอ้ยต่อไปแล้วว่า
โอ้ยของโฟร์เยอะซะด้วย
จะเปิดร้านทำขนมได้แล้วมั้งเนี่ย
ของเยอะ
ไม่ได้ล้างจานค่ะ
แล้วของแบบ สวยทั้งนั้นอะห้องนี้
เพิ่งเห็นว่าของเยอะมากเลยอะ
เมื่อกี้คุณบอกว่าให้ตีเตียงเพื่อนใช่ไหม
ไม่ได้นะคะ ไม่ได้
เรียบร้อยไม่ต้องนอน เจ้าของหอเพื่อความเข้าเทียมเพื่อความเข้าเทียมนี่ห้องนี้ต้องโดนห้องนี้ต้องโดนด้วยห้องนี้ต้องโดนด้วยถือว่าอยู่หอร่วมกันเนี่ย ห้องนี้ต้องโดนด้วย
เขาไม่ได้เล่น
เอาไปอ่ะ
เขาก็ไม่โดน
เอา
หนูว่ามีรูปเนี้ยค่ะที่มีคนนอนขึ้นอืดเขาน่าจะไม่อยากเอาไว้
นอนขึ้นอืด
หมายถึงมีคนนอนบนน้ำค่ะ เขาน่าจะไม่อยากเอาไว้หรือเปล่า
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะกับหอพักอลเวงค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณมากเลยค่ะ